สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 ชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ดวงชะตาประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกห้า ดูเหมือนว่าในช่วงสิงหาคมนั้น คุณนะครับจะมีความปลอดโปร่ง สบายใจมากกว่าช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้านะครับ แล้วก็ไปได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีเป็นองค์เกณฑ์เป็นปัสสาวะเกณฑ์ ซึ่งก็เป็นโยกเกณฑ์ชั้นสูงนะครับ เป็นโยกเกณฑ์ที่ดีให้ผลในแง่ของความมั่นคงในเรื่องของหลักหลักทรัพย์และก็ฐานะ แล้วก็ในเดือนสิงหาคมตรงนี้เช่นกันทั้งดาวอังคารและดาวเกตก็ย้ายราศีและก็ย้ายในวันเดียวกันซะด้วยครับ นั่นก็คือในวันที่ เก้า สิงหาคม เป็นการย้ายของดาวเกตที่ไปอยู่กับดาวเสาร์ นะครับ ฉะนั้นต้องบอกว่าดาวเกตที่ไปอยู่ในเรือนนี้ ชาวเมษอาจจะพบ นะครับ ช่องทางในการหารายได้ใหม่ๆเข้ามาแบบไม่คาดคิดก็ได้ เพราะดาวเกตเนี่ย มันก็หมายถึงความฟลุกนะครับ หรือความบังเอิญได้เหมือนกันแล้วก็ไปอยู่ในเรื่องการงานด้วย นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกให้กับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ และอย่างไรก็ดีครับ ดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวอังคารได้อยู่ในภพการเงินนะครับ เดินหน้าไปอยู่ในภพการเงินไปอยู่กับดาวมฤตยู พยายามหาจังหวะหาลู่ทางและโอกาสในเรื่องของโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กเข้าไว้ มันอาจจะทำเงินทำทองมาให้กับคุณแบบที่คุณคาดไม่ถึงก็เป็นไปได้ แต่รายจ่ายจุกจิกก็เยอะเหมือนกันครับนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเพียงแต่ว่าคุณโชคดีที่ดาวการเงินของคุณจริงๆไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคมันก็จะมีเงินเข้ามาตลอดเช่นกัน วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าสิงหาคมนะครับเป็นช่วงแห่งการผ่อนคลายนะครับเรามีเอ่อ อะไรหลายๆอย่างที่เราอยากจะทำและยังไม่ได้ทำนะครับน่าจะมาเริ่มทำได้ในช่วงหนึ่งถึงห้า หกถึงสิบนะครับช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเอ่อลงมือลงแรงเนี่ยตั้งใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอยากจะให้มันสำเร็จผลขึ้นมาแล้วก็สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิบหกถึงยี่สิบเป็นช่วงที่ดีมากของชาวลัคนาราศีเมษมีทั้งความสำเร็จในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่อยากจะทำหรือธุรกิจหรือสิ่งที่เรานั้นรอคอยและคิดเอาไว้ตั้งนานแล้วแต่ยังไม่ได้ลงมือทำก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำในช่วง สิบเอ็ดจนถึง ยี่สิบ สิงหาคมตรงนี้ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยังเป็นช่วงจังหวะที่ดีอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็คุณจะรู้สึกสบายใจและปลอดโปร่งมากขึ้นอีกทั้งเงินทองก็ยังเข้าดีแล้วก็ ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด งานอะไรที่ทำแบบรวมกลุ่มเป็นทีมหรือการที่คนมีพี่เลี้ยงหรือมีใครคอยแนะนำอะไรให้กับคุณก็แล้วแต่เถอะมักจะนำความสำเร็จมาให้อย่างดีนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นดาวเจ้าเรือนคู่ครองไปโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะ บ่งบอกว่าความสัมพันธ์ของชาวลัคนาราศีเมษในเรื่องของความรัก ใครที่อยู่ในใจคุณหรือคุณมีความรู้สึกปรารถนาหรือว่าชื่นชอบใครเป็นพิเศษโอกาสที่เขาคนนั้นกับคุณจะมีความใกล้ชิดกันก็มีความเป็นไปได้อย่างสูงทีเดียวเพราะว่าดาวความรักเองก็ไปได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคแล้วก็ไปโยกกับดาวพุธแล้วก็ไปโยกกับดาวอังคารด้วยนะครับซึ่งดาวพุธที่อยู่ในเรือนตรงนี้จริงๆได้เกษตราธิบดีแต่เขาก็ติงว่าชาวเมษสิงหาคมพูดจาอะไรก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของคำพูดสักนิดหนึ่งดาวพุธไปอยู่ในเรือนอาริเนี่ยต้องระวังเรื่องของคำพูดแล้วก็เรื่องของเอกสารด้วยเอ่อกลับมาที่เรื่องความรักต่อครับสำหรับคนที่เอ่อยังโสดอยู่นะครับมีโอกาสจะได้เจอเจอกับคนที่ถูกใจหรือว่าได้เจอเจอแล้วความสัมพันธ์มีโอกาสจะพัฒนาไปได้ในทางที่ดี แต่ว่าดาวศุกร์เล็งกับดาวเสาร์นะครับก็อาจจะ ต้องเป็นการคบหากันแบบไปไปมาๆนะคงจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดนะครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็เป็นไปได้ว่าสัมพันธภาพดีขึ้นคู่หรือเพศตรงข้ามอาจจะนำโชคมาให้กับเราก็เป็นไปได้ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล